นี่คือสวนมะม่วงนะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บมะม่วงกันนะครับ ตอนนี้พ่อแม่แล้วก็น้องไปรอแล้ว ที่สวน พอดีผมมาซื้อ เครื่องดื่มนะครับ ไปให้เขากินกัน เพราะว่า ร้อนมากเหงื่อไหลใครย้อยเลย มันต้องมีเครื่องดื่มบำรุงกำลังสักนิดหนึ่ง ส่วนมะม่วงที่เห็นนี่ก็จะเป็น มะม่วงโชคอนันต์นะครับเนี่ยรูปร่างก็จะเป็นเนี้ย ลูกก็จะประมาณแบบเนี้ยหน้าตาของมัน เนาะ ส่วนใหญ่ที่ปลูกอยู่ก็จะเป็นโชคอนันต์กับน้ำดอกไม้นะครับ เพราะว่าตลาดที่นี่ คือเขาเน้นไปทางนี้ นะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะขายได้ง่ายด้วยเนาะ ถ้าเราไปปลูกมะม่วงอย่างอื่นก็จะยากนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่สวนเป็นยังไงนะครับไปเก็บมะม่วงกัน โอเคครับไป ที่นี่ปลูกมะม่วงอยู่30กว่าไร่นะครับ ถ้าใครเข้ามาเนี่ย เดินหลงเอาง่ายๆเลยถ้าไม่รู้ เดินไปเดินมานี่หลงป่ามะม่วงเลยนะ <laughs> นู่นเสียงรถอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ก็มองหาอยู่นะอยู่ตรงไหน นู่น ที่นี่มีเห็ดด้วยนะครับ เห็ดที่ขึ้นกับมะม่วง ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ รูปร่างคล้ายๆเห็ดหลินจือ นู่น กำลังสอยมะม่วงกันอยู่ตรงโน้น ที่เราไปเก็บมาอีก10กว่าลัง กี่ลังแม่2 4 6 8 10 12 14 15ลัง นะประมาณนั่นแหละ เดี๋ยวเอาขึ้นรถกระบะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปลงต่อไปลงต่อ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าไปลงเป็นยังไงนะฮะรอติดตามนะครับ
4 16 ลัง 25 ลังไอ้25 โลอ่ะ
30 ลังมะม่วง เดี๋ยวเราไปส่งที่รถกันต่อ เอ้ยที่ลงนะที่ลง ตกลังละ25 กิโล คูณ30เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ลง นะครับ เพื่อเอามะม่วงไปส่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะลงเป็นยังไง
มาไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะเอาลูกเล็ก
นี่คือลงนะครับ ลงเสียวีบนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เรานำมะม่วงนะครับ มา ส่งที่ลงแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เราเก็บกันเมื่อ ช่วงเช้าๆนะครับ30 ลัง เดี๋ยวไปดูภายในกันครับว่าเป็นอย่างไร ที่นี่ก็จะมีคนงานนะครับ คอยยกลง เราไม่ต้องยกเองนะฮะ ลังหนึ่งให้ได้25 โล ถ้าลังไหนไม่พอดีก็จะใส่มะม่วงเพิ่มเติมลงไปนะแต่ถ้าอันไหนเกินก็เอาออก อันนี้คือมะม่วงโชคอนันต์ที่ห่อนะครับผิวก็จะเหลืองหน่อยค่ะ เหลืองสวย นะครับ ส่วนของเราไม่ได้ห่อนะครับ เป็นมะม่วง นอกห่อก็จะเป็นนี้ผิวก็จะสีเขียว รูปร่างจะไม่ค่อยดีเท่าเขานะครับ ราคาก็จะต่างกัน อันนี้ลงอีกที่หนึ่งชื่อลงเสน่ห์นะครับ วันนี้เรามาเอา ลัง20 ลังเดี๋ยวเพื่อไปใส่มะม่วงเพื่อจะมาส่งให้วันนี้